สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ คาถาเรียกเงิน แคล้วคลาด หลวงพ่อคูณ ผู้ใดได้สวด ได้ฟัง จะเกิดปาฏิหาริย์อย่างน่าอัศจรรย์ ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นอย่างทันตาเห็น เรียกเงิน เรียกโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภเข้ามามากมาย แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งปวง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา นิวาสันติ พุทธัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ